อยู่บ้านมื้อนี้ ก็เฮ็ดพายไก่ไว้พี่น้อง ลูกสาวเขาเฮ็ดแป้ง อันไว้ให้นวดแป้งไว้ให้แล้วเขาก็ไปเฮ็ดงาน บัดนี้พี่อิงก็เลย เอามาเฮ็ดพายไก่ซะแล้ว กลิ่นหอมหอมพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ บ่อยากบอกว่า ถึงสีสันเป็นตาแซ่บอีหลีค่ะเนี่ย มื้อนี้พายไก่ นี่เห็นบ่พี่น้องมาโคตรไกลๆเลยค่ะ นะ สีสันสวยมากอุ้ย ภูมิใจเลยนี่นะเฮ็ดแล้วก็แซ่บๆนี่พี่น้องค่ะ มาอยู่ต่างประเทศก็ต้องเฮ็ดขนม อัน เฮ็ดอาหารต่างประเทศเป็นเนาะ อันนี้เขาบ่เอิ้นพายเด้อเขาอันภาษาอังกฤษเขาเอิ้น pasty chicken pasty ว่าซั่นว่า แต่บ้านเฮาก็สิเอิ้นพายไก่นะ เนาะเอิ้นหยังก็สร้างมันเถอะพี่น้อง แต่ว่ามันแซ่บ